ผมต้องย้ำตรงนี้ครับสิ่งที่เราต้องการที่สุดของคณะกรรมาธิการวิสามัญถ่ายโอนธุรกิจกองทัพและคณะกรรมาธิการการทหารเราคิดตรงกันครับสำคัญที่สุดคือความโปร่งใส เงินที่เอาไปใช้อุดหนุนดูแลสวัสดิการนายทหารชั้นผู้น้อย จะต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วย เสริมขวัญเสริมกำลังใจให้กับพวกเขาในฐานะที่เขาเป็นมดงานที่สำคัญเป็นนักรบที่สำคัญนะครับ ของประเทศไทยของเรา แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าเงินนอกงบประมาณถูกใช้อย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกใช้อย่างปกปิดอำพรางไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ สิ่งที่เราอ้างว่าเราทำเพื่อทหารชั้นผู้น้อย มันก็ยากที่ประชาชนจะเชื่อได้อย่างวางใจ 100% ดังนั้นเวลาเราพูดถึงปฏิรูปกองทัพ มันต้องพูดให้ครบ ทั้งเรื่องของทหารกองประจำการก็ดี นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องของความโปร่งใสของเสนาพาณิชย์และธุรกิจกองทัพก็ดีเป็นเรื่องที่สอง สามคือการเอาเงินนอกงบประมาณเนี่ยเข้าไปดูแลบำรุงนะครับสวัสดิภาพสวัสดิการ นะของนายทหารชั้นผู้น้อยหรือทหารชั้นประทวนนะครับให้เขามีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิและเนี่ยผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการเห็นและผมคิดว่าไม่ใช่แค่พวกเราต้องการเห็นผมว่าประชาชนคนไทยต้องการเห็น สวัสดีประชาชนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับท่านวิทยากรนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็ต้องสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ผมว่าเราคงได้ยินในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเนี่ยมานานละนะครับแต่ถามว่าการปฏิรูปกองทัพเนี่ย มันมีองค์ประกอบย่อยเนี่ยอยู่หลายอย่างนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาสู่เรื่องของเสนาพาณิชย์หรือพูดถึงเรื่องของการถ่ายโอนธุรกิจเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่สำคัญ ไม่แพ้กันก็คือ การ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือถ้าเราพูดแบบ ถนอมน้ำใจ กันสักหน่อยก็คือการสร้างระบบการรับสมัครทหารกองประจำการแบบสมัครใจ 100% ถามว่าความสมัครใจเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงฮะ ต้องถามครับว่าประเทศไทยเรามีหน่วยรบพิเศษอยู่มากมาย Recon นะครับ Ranger Commando SEAL นะครับและก็อีกหลายหน่วย ซึ่งการฝึกของหน่วยรบพิเศษเนี่ย ต้องยอมรับนะครับ หลายครั้งบอกนี่คือการฝึกมนุษย์เหล็กที่มีความโหดและก็หนักอย่างมาก ตั้งคำถามครับว่าคณะกรรมาธิการการทหารไม่เคยได้รับข้อร้องเรียนใดๆจากการฝึกหน่วยรบพิเศษเลย ทั้งที่การฝึกเหล่านั้น หนักหน่วงสาหัสสากรรจ์ แต่เป็นการฝึกที่มีแบบแผน และที่สำคัญที่สุดคือคนที่เข้าร่วมและสมัครเข้ารับการฝึกล้วนแต่มาจากความสมัครใจ และรู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะเจอกับการฝึกแบบไหน ทำให้ครูฝึกหรือผู้ฝึกก็ทำงานง่ายผู้ที่เข้ารับการฝึกก็ทำงานง่ายสุดท้าย หน่วยรบพิเศษจึงเป็นการพัฒนานะครับ นักรบที่มีประสิทธิภาพสำหรับกองทัพ ดังนั้นยืนยันครับว่าความสมัครใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้เราได้นักรบหรือทหารมืออาชีพ เชื่อผมไหมครับว่าตลอดข้อร้องเรียนที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดโครงการพลทหารปลอดภัย มีเรื่องร้องเรียนอยู่ทั้งสิ้น38เรื่อง ที่เราประสานงานแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับพลทหารผู้ร้องเรียน หลายกรณีผมยอมรับครับว่า มาจากปัญหาของตัวพลทหารที่ไม่พร้อมเองก็มีอยู่บางกรณี หลายกรณีก็มีในเรื่องของยาเสพติด หลายกรณีก็มาจากความไม่พร้อม และก็การไม่สมัครใจที่จะมาเป็นทหารทำให้ครูผู้ฝึกเนี่ยนะครับก็ดำเนินการฝึกได้ไม่เป็นไปตามแผน และหลายครั้งก็มีการระบายอารมณ์ นะใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ กระทำการที่เข้าข่ายการซ้อมทรมานกับพลทหารเกิดขึ้น และข้ออ้างที่กรรมาธิการ ได้รับมาโดยตลอดเวลาก็คือพลทหารกระทำความผิดอย่างร้ายแรง และเราก็จะตั้งคำถามกลับไปเสมอว่าทำไมถึงไม่ดำเนินคดีไม่สั่งฟ้อง ต่อศาลทหารล่ะ ทำไมถึงใช้วิธีการป่าเถื่อนโหดร้าย ทำทารุณกรรมกับพวกเขาในค่ายทหาร สุดท้ายเห็นไหมครับว่าความไม่สมัครใจมันก็เกิดปัญหา ทั้งการฝึกทหารที่เราอยากจะได้ทหารที่เป็นมืออาชีพ อย่างล่าสุดครับ ถ้าผมไม่พูดเลยก็คงไม่ได้นะครับก็คือกรณีของพลทหาร สิริวัฒน์ใจดีแล้วก็พลทหารวรปรัช นะที่เสียชีวิตไปใช่ไหมครับที่สัตหีบแล้วก็ที่ค่ายนวมินทราชินี ต้องยอมรับนะครับว่าอย่างกรณีของ พลทหารวรปรัชเนี่ยจากผลชันสูตรนะครับปอดฉีกนะครับนะสมองได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ อวัยวะภายในบอบช้ำ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ เข้าข่ายแล้วก็ ต้องสงสัยได้ว่าถูกซ้อมทรมาน ในกรณีของพลทหารศิริวัฒน์ก็มีประเด็นในห้วงเวลาที่คณะกรรมาธิการเพิ่งสอบไป ก็มีความต้องสงสัยเช่นเดียวกันว่าอาจจะเข้าข่ายการซ้อมทรมาน สิ่งที่เราทำได้คืออะไรรู้ไหม คือการชี้เบาะแสและรวบรวมข้อเท็จจริงเท่าที่เราสอบสวนอย่างประณีตที่สุดนะครับ ส่งให้กับ DSI บ้างนะครับ อัยการฝ่ายสำนักงานสอบสวนบ้างนะครับ นะฮะหรือล่าสุดของกรณีของพลทหารศิริวัฒน์ใจดีเราก็ส่งให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการซ้อมทรมาน เพื่อพิจารณาสอบสวนสืบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินคดีตามพรบอุ้มหาย ซึ่งพรบอุ้มหายมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ผู้กระทำ จะไม่ได้ขึ้นศาลทหารครับ จะขึ้นศาลอาญาทุจริต และที่สำคัญไปกว่านั้นครับในมาตราที่ 42 จะมีการเอาผิดครึ่งหนึ่งหรือกึ่งหนึ่งกับผู้บังคับบัญชาด้วย เราสังเกตไหมครับจากการลงโทษลงทัณฑ์ที่ผ่านมากรณีที่เข้าข่ายการซ้อมทรมานเนี่ย ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่กองทัพบังคับใช้พรบอุ้มหาย ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่มีการเอาผิดกับนายทหารระดับบังคับบัญชาอย่างจริงจัง ตามพรบอุ้มหาย ก็ถูกประชาชนตั้งข้อสงสัยอยู่เรื่อยมาว่า ศาลทหารยังคงมีความ สร้างความมั่นใจในระบบยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นพลเรือนอยู่หรือเปล่า เรื่องนี้ก็เป็นคำถามที่ประชาชนตั้งคำถามเรื่อยมา ดังนั้นเนี่ย ผมจึงมีข้อเสนอสำคัญว่าตราบใดก็ตาม ถ้าเราไม่มีระเบียบภายในของกระทรวงกลาโหมที่เอาผิดระดับบังคับบัญชา โดยออกระเบียบอิงกับพรบอุ้มหายก็ดีหรือพรบค้ามนุษย์ก็ดีพรบค้ามนุษย์ในมาตราที่13ก็น่าสนใจครับ เพราะการดำเนินการที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์เนี่ย นะฮะโดยข้าราชการเนี่ยก็มีความรับผิดถึง2เท่า นะเมื่อกี้นี้พรบอุ้มหายเนี่ยก็โทษจำคุกสูงสุดนะครับก็จำคุกตลอดชีวิตกรณีที่ผู้ถูกกระทำเสียชีวิต ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่เห็นการเอาผิด ผู้บังคับบัญชาวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิด ก็ยังเป็นข้อสงสัยที่อยู่ในหัวใจประชาชนอยู่เรื่อยมา ซึ่งคณะกรรมาธิการการทหารก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปว่าเมื่อไหร่นะครับเพราะล่าสุดคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะพิจารณาออกระเบียบเราก็จะติดตามครับว่าระเบียบที่จะออกจะเป็นครั้งแรกไหม ที่จะมีการอิงกับพรบอุ้มหายและพรบค้ามนุษย์เพื่อเอาผิดกับผู้บังคับบัญชาและเอาผิดกับผู้กระทำอย่างจริงจังที่ผ่านมาครับจากการติดตามนะครับเดี๋ยวการติดตามอย่างละเอียดเราได้ทำหนังสือถึงเจ้ากรมพระธรรมนูญแล้ว ว่าให้ส่งมาให้หมดครับ10 ปีครับที่มีการซ้อมทรมานพลทหารหรือทหารชั้นผู้น้อยในค่ายทหารว่าสุดท้ายแล้วผลแห่งคดีเป็นอย่างไรและผู้กระทำยังคงรับราชการอยู่หรือไม่ชั้นยศณขณะกระทำเป็นอย่างไรชั้นยศณขณะนี้คืออะไร เราอยากจะรู้นักว่า มีกระบวนการหรือมีวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเกิดขึ้นในค่ายทหารหรือไม่แต่จากการติดตามนะครับที่ผ่านมาผู้กระทำเจออะไรบ้างครับ จำขัง 45 วัน ผู้บังคับบัญชาผบ.ร้อยถูกกักบริเวณงดบำเหน็จก็คือไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนะครับไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่โทษเพียงแค่นี้ ไม่เพียงพอครับ ที่จะยุติหรือขจัดปัญหาการซ้อมทรมาน ของพลทหารในค่ายทหารได้นะครับ สำหรับเรื่องที่เกี่ยวโยงเกี่ยวใยนะครับกับเสนาพาณิชย์ทุกครั้งนะครับจะมีเหตุผลในการอธิบายว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินนอกงบประมาณไปกับการจัดการในเรื่องสวัสดิการของนายทหารชั้นผู้น้อย แต่รู้ไหมครับว่าปัญหาที่ ผมว่าถือว่าเป็นภัยความมั่นคงในหัวใจของพลทหารเลยก็คือเรื่องปัญหาหนี้สิน ซึ่งรุนแรงมากนะครับ คณะกรรมาธิการการทหารนะครับเคย ศึกษานะครับแล้วก็เลือกสอบในเรื่องนี้นะครับ จากจำนวนทหารทั้งหมดนะครับทหารเนี่ยทั้งหมดนะครับ ของกองทัพเราเนี่ยนะครับทุกเหล่าทัพนะครับ 250,507 นายนะครับ นะโดยประมาณนะครับ เชื่อไหมครับว่า คนที่ถูกหักเงินกู้สหกรณ์นะครับ จนเหลือเงินเดือนนะครับน้อยกว่า 30% นะ ท่านคิดว่ามีเท่าไหร่ 53,210 นาย หักแล้วเหลือเงินเดือนน้อยกว่า 9,000 บาทคือไม่ถึง 10,000 บาท ให้ทายครับว่ากี่นาย 81,030 นายหรือ คิดโดยประมาณร้อยละ 32% เมื่อสักครู่ต่ำกว่า 30% นี่ 21% นะ นี่คือปัญหาที่รุนแรงที่สุดและมีมติคณะรัฐมนตรีแล้วด้วยนะครับว่า ห้ามหักเงินเดือนนะครับจนเหลือน้อยกว่า 30% แต่เหล่าทัพต่างๆก็ยังไม่ปฏิบัติเว้น อันนี้ต้องชื่นชมนะครับตอนนี้มีกองทัพอากาศนะครับนะฮะ ที่ออกประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่หักเงินเดือนนะครับนะกำลังพลให้ต่ำกว่า 30% แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 9,000 บาทด้วยแต่สำหรับทบ.และทร.เข้าใจว่ามีการเปลี่ยนนะครับตัวผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับก็เลยต้องรอซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมาธิการก็จะติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเคยมีระเบียบเดิมในยุคก่อนละ นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะอัปเดตนะครับหรือแก้ไขระเบียบนะครับ ที่เคยมีเนี่ยให้อัปเดตสักหน่อยก็น่าจะใช้ได้นะครับนะส่วนกองบัญชาการกองทัพไทยก็ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการออกระเบียบนี้แล้วซึ่งเดี๋ยวเราก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดเพราะเรื่องนี้ผมว่าสำคัญอย่างมาก เป็นภัยความมั่นคงไหมฮะ ถือปืนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ นอกจากจะรับสาย call center แล้วต้องเจอเจ้าหนี้ด้วยโทรมาด้วย ทวงหนี้ทวงทรัพย์ ปืนตกอยู่ที่ตะตุ่ม นี่คือปัญหาเลย แล้วผมตั้งคำถามครับว่าเขาเหลือเงินน้อยกว่า 9,000 บาทเขาจะ เลี้ยงดูลูกเมียเขายังไง นะและเรื่องนี้ผมคิดว่า มันเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างไม่ยากเย็นนัก ปัญหามันอยู่ที่อะไรรู้ไหมมันมีข้อสังเกตจากกรรมาธิการครับ ทำไมถึง ทั้งที่มีมติครม.แท้ๆแล้ว นะครับท่านนายกเศรษฐานะครับได้มีมติครม.แล้วว่าห้ามหักให้เหลือต่ำกว่า 30% ทุกหน่วยราชการแต่ทำไมกองทัพถึงยังทำอยู่ก็มีการตั้งข้อสังเกตครับจริงเท็จเป็นประการใดเดี๋ยวต้องสืบต่อ เขาบอกว่า นายพล จำนวนไม่น้อย ก็มีตำแหน่งแห่งที่ นะอยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆและได้ผลประโยชน์จากดอกผล ที่จากการปล่อยกู้กับนายทหารชั้นผู้น้อย ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องให้เบี้ยวหนี้ แต่การที่คุณจะปล่อยให้ใครกู้คุณต้องเช็คเครดิตเขาด้วย ไม่ใช่คุณปล่อยกู้แบบไม่อั้นแล้วหวังว่าจะได้ดอกเบี้ยจากเขา และคุณก็อยู่ในฐานะทั้งเจ้านายและเจ้าหนี้ในตัวคนคนเดียวกัน และนี่ครับจึงเป็นการหน่วงรั้งนะครับที่ทำให้เกิดการไม่แก้ไขหรือออกกฎระเบียบไม่ให้หักเงินเขาต่ำกว่าให้เขาเหลือน้อยกว่า 30% หรือต่ำกว่า 9,000 บาทหรือไม่ เรื่องนี้ก็ลองติดตามทางผบ.ทบ.และผบ.ทร.ต่อไป แล้วก็กลับมาที่ไฮไลท์ในวันนี้ครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจาก การยกเลิกการเกณฑ์ทหารคือการรับสมัครทหารกองบัญชาการแบบสมัครใจแล้วการดูแลสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยอย่างสมเหตุสมผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแหล่งเงินที่จะเอามาใช้เอามาอุดหนุน ในเรื่องของ การดูแลสวัสดิการนายทหารชั้นผู้น้อย เราเองนะผมได้หารือกับกรรมาธิการการทหารนะครับนะจำนวน2ท่านเป็นอย่างน้อยคือคุณจิรัตน์กับทางคุณเชตวัน ว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้เคยมีเจตนาว่าจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเงินนอกงบประมาณของกองทัพทุกอย่างคืนกลับมาแบบดื้อๆเลย เราไม่คิดอย่างนั้นนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการที่สุดคือความโปร่งใส และอะไรที่ตอบไม่ได้ว่าเกี่ยวพันกับภารกิจของกองทัพอย่างไร คุณก็ควรจะถ่ายโอนคืนกลับมาให้อยู่ภายใต้การบริหารของรัฐที่อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่า อย่างคลื่นวิทยุโทรทัศน์ที่คุณถือครองเอาไว้ ข้อมูลก็หายากกว่าจะได้ถึงข้อมูลก็ลำบาก นะฮะ แล้วก็พบและต้องสงสัยว่าจะขาดทุนสะสมเป็นจำนวนมหาศาลด้วย ในเมื่อคุณเอาแล้วไปขาดทุนมหาศาลขนาดนี้สะท้อนถึงความไม่มีประสิทธิภาพแล้วคุณควรจะผ่องถ่ายคืนให้กับรัฐที่มีความสามารถในการบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพมากกว่าที่คุณทำอยู่หรือไม่ และเหตุผลที่คุณไม่ถ่ายโอนคืนคืออะไร ถูกไหมฮะ ยังมีอีกหลายธุรกิจสนามกอล์ฟสนามมวยต่างๆไฮไลท์ในวันนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าการพูดถึงธุรกิจของกองทัพหรือเสนาพาณิชย์ ซึ่งมีการพูดกระจัดกระจายอยู่หลากหลายเวที แต่ไฮไลท์ในวันนี้คือน่าจะเป็นครั้งแรกครับ นะ ที่มีการรวบรวมเสนาพาณิชย์และธุรกิจพาณิชย์ของทหารต่างๆนะครับที่ถูกพูดถึงในเวทีต่างๆในวาระและโอกาสที่แตกต่างกันมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ผมต้องย้ำตรงนี้ครับสิ่งที่เราต้องการที่สุดของคณะกรรมาธิการวิสามัญถ่ายโอนธุรกิจกองทัพและคณะกรรมาธิการการทหารเราคิดตรงกันครับสำคัญที่สุดคือความโปร่งใส เงินที่เอาไปใช้อุดหนุนดูแลสวัสดิการนายทหารชั้นผู้น้อย จะต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วย เสริมขวัญเสริมกำลังใจให้กับพวกเขาในฐานะที่เขาเป็นมดงานที่สำคัญเป็นนักรบที่สำคัญนะครับ ของประเทศไทยของเรา แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าเงินนอกงบประมาณถูกใช้อย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกใช้อย่างปกปิดอำพรางไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ สิ่งที่เราอ้างว่าเราทำเพื่อทหารชั้นผู้น้อย มันก็ยากที่ประชาชนจะเชื่อได้อย่างวางใจ 100% ดังนั้นเวลาเราพูดถึงปฏิรูปกองทัพ มันต้องพูดให้ครบ ทั้งเรื่องของทหารกองประจำการก็ดี นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องของความโปร่งใสของเสนาพาณิชย์และธุรกิจกองทัพก็ดีเป็นเรื่องที่สอง สามคือการเอาเงินนอกงบประมาณเนี่ยเข้าไปดูแลบำรุงนะครับสวัสดิภาพสวัสดิการ นะของนายทหารชั้นผู้น้อยหรือทหารชั้นประทวนนะครับให้เขามีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิและเนี่ยผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการเห็นและผมคิดว่าไม่ใช่แค่พวกเราต้องการเห็นผมว่าประชาชนคนไทยต้องการเห็น หลายคนบอกว่า สิ่งที่เราทำอยู่กำลังเป็นศัตรูกับกองทัพไม่ใช่เลยฮะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือเราต้องการทำให้กองทัพแข็งแรงครับ ให้กองทัพมีนักรบที่มีประสิทธิภาพมีกองทัพที่ประชาชนพึ่งพาได้มีกองทัพที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างดีเยี่ยมไม่ใช่เอาเวลาเอาทรัพยากร ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวใยกับภารกิจหลักของตนเอง นะวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากนะครับ และผมคิดว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมคิดว่าวิทยากรทุกท่านก็พร้อมแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรารับชมกันเลยครับว่าธุรกิจกองทัพและเสนาพาณิชย์นะครับ ในองค์ประกอบต่างๆนะครับเป็นอย่างไรและเมื่อมาประกอบร่างกันแล้วเนี่ยนะครับ ธุรกิจกองทัพมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนและข้อเสนอทางออกของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่เป็นไปได้และทำได้จริงนั้นคืออะไรนะครับขอบพระคุณครับ